สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ไปเที่ยวที่สุราษฎร์ธานีนะคะ และได้ไปพักบนภูเขานะคะ ที่พักบนภูเขา ซึ่งบรรยากาศและวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆก็จะมีหมอกปกคลุมนะคะ พอตื่นขึ้นมาแล้ว และเสร็จแล้วก็จะมีบันไดขึ้นลงภูเขานะคะ ถ้าท่านไม่สามารถเดินได้ก็มีรถกอล์ฟใช้ให้บริการอยู่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะที่พักแห่งนี้ และต่อมาที่สุราษฎร์เหมือนกันนะคะ เราก็จะมาเที่ยวที่หาดเชี่ยวหลานนะคะ และอนุสาวรีย์ ท่านผู้หญิง วิภาวดีรังสิตนะคะ ซึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของสมเด็จพระนางเจ้าราชินีนะคะ หาดเชี่ยวหลานนี่ก็สวยงามค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมมีโอกาสได้ไปเที่ยวนะคะ ก็จะมีความ งดงามในสายตาของท่านนะคะ เหมือนเช่นดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ